นะครับ สะพานควายนะครับเจอต้นได้นะครับทุกค่ำคืนนะครับโอ้โหเต้นท่านี้ ที่ตาม ขับเพื่อนเยอะอ้าวต้นส่งเขาปุ๊บตกรอบเลยอารมณ์เสีย เออสาเชิญเกสมานะครับ อ่าครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา เออนะครับ คนเดียวก็เต้นอ่า นานหน่อยนานหน่อย นานหน่อย อ่านี่แหละฮะ สังเกตว่าถ้าหมีมีใครแล้วต้นส่งให้ตกรอบทุกรายไปนะครับเป็นหมีเพชฌฆาตนะครับนะครับหมีถึงฆาตนะครับโอเคนะฮะถ้าพร้อมแล้วเพลงมา เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตายตาย ต้นตกไปคนนี้ต้นตกรอบสุดท้ายไปนะฮะและผู้ชนะเรานะครับได้แก่น้องน้องมิวครับเอ๊ น้องมิว น้องมิว เอาไปดูที่เก็บ ก่อน เอาไปดู ฮะเอาอันนี้รอบต่อไป อ่ารอบต่อไป โอเค เอาสัมภาษณ์ต้นหน่อย นะฮะ เดี๋ยวเพราะว่าต้นนี่เป็นทีมแรกที่ได้เข้าไปด้านในนะฮะเดี๋ยวให้ต้นพูดถึงบรรยากาศด้านในหน่อยครับว่าเป็นไงบ้างสำหรับ แต่ละฐานเป็นไงบ้างห้ามเฉลยนะครับพร้อมยังฮะ
ครับ
อยากให้ต้นเล่าหน่อยครับว่าด้านในเนี่ยเป็นยังไง
ด้านใน
ซึ่งด้านในเป็นยังไงบ้างครับผม
โหสนุกมาก
มีมีอะไรบ้างต้นมีต้น ไอ้ต้นก็ไม่ใช่เลยก็ตอบไปแล้ว ต้นเลยครับว่าด้านในมีอะไรบ้าง
ก็ ข้างในจะมีด้วยกันห้าฐานนะครับแต่ละฐานก็ จะใช้ skill การเล่นแตกต่างกันออกไปนะครับอยากจะบอกว่า
ยากไหมยากไหม
ยากนะครับยากเหมือนกันไม่ไม่เสียวไม่เสียว
เสียวไหมเสียวไหมตอนนี้เสียวไหม มีมีจับไข่ไหมไม่มี อ๋อ อ๋อคนมีมารยาทบ้างโอเค เป็นการเกี่ยวกับการลุ้นๆนะ
มีทั้งความจำมีเกี่ยวกับความจำเยอะนะครับอยากจะบอกว่า ให้หลายๆคนเตรียม reboot memory เอาไว้นะครับก็ไปข้างในต้องใช้ความจำเยอะนะครับ
เหรอ นะฮะมีมี
เป็นเกมที่ต้องใช้ความจำเยอะเหมือนกันครับ
เหรอเกี่ยวกับเลขคณิตหรือว่าเป็นเลข
อ่าอันนี้บอกไม่ได้ต้อง
ความรู้ทั่วไป
อันนี้ต้องต้องเข้าไปเล่นเองครับเราจะรู้
อ๋อมีมีรางวัลพิเศษบ้างไหมรางวัลพิเศษ
ครับ อะไรนะครับ
มีรางวัลบ้างไหมพิเศษมีไหม
รางวัลข้างในเหรอครับ
พิเศษมีไหม
น่าจะมีสแตมป์ สแตมป์ปั๊มให้นะครับ
อ๋อเหรอเออนะเป็นที่ไปนะครับอ่ะในฐานะที่เป็น The Winner นะฮะน้องต้นนะเดี๋ยวถามหน่อย
ครับ
หลังจากออกจากบ้านเป็นไงบ้างก็เห็นไปแบบ โผล่ตามคลื่นวิทยุเนาะที่เห็นออกไปออกแฉแต่เช้าใช่ไหมโอ้โหโดนพี่มดดำนะจับจะเละเลยประมาณนั้นนะฮะรวมถึงตอนนี้ได้กลับบ้านแล้วเป็นไงบ้างครับที่บ้าน
ก็งงๆอยู่เลยครับ
ชินกับบ้านเก่านะฮะใช่ไหมครับ
ที่บ้านโอเคครับสนุกสนุก
อ๋อสีทีมสีแดง standby ครับสีแดง ให้
สู้ๆนะครับสีแดงสู้ๆครับ
สีแดงสู้ๆนะ สีแดงครับน้องแอนใช่ไหมครับ อ่าสีแดงเข้าบ้านนะ อ่าต้นจะเข้าอีกเหรอเดี๋ยวสักครู่ได้เข้าอีกเอ๊ะไม่เข้ากี่ผา อ๋อ ได้ได้ตามสะดวกเลย จะไปก็ไปเลย